มี ตโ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 ตอยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวผจญภัยไว้ไทยไม่ว่าจะไกลใกล้ไกลหากว่าคุณมีใจก็เข้าไปด้วยกัน มีแต่ความสนุกสนานแต่ไม่ด้วยความชื่นบานมาเธอมากับฉัน พี่หมีโดด
ทางเข้า ของอุทยานเขาสก มาดูทางเข้าของอุทยานเขาสกตอนกลางคืน นะครับว่าจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะครับก็มันก็จะเป็น ประมาณอย่างนี้นะฮะก็ มีร้านขายของนะครับก็มีโรงแรม นะครับเขาสก มีบาร์ฝรั่งนะเดี๋ยวดูนะ จะเป็นบาร์ตลอดทางเลยนะครับก็ แปลกดีครับ คือมันอยู่ใกล้อุทยานมากๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นเนี่ย ร้านอาหารนะครับ เอาละนะครับเดี๋ยวก็คือ ทางเข้าบริเวณอุทยานเขาสกนะครับ สุราษฎร์ธานีนะ เป็นบาร์แบบนี้เลยนะนี่พิซซ่านะ แล้วก็ตรงเข้าไปเลยครับเป็นอุทยานเลย เนี่ยเข้าไปเรื่อยๆฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ นี่ นะครับ Jungle Hotel นะ แล้วก็สามารถจองที่จะไป ลงแพเขาสกได้แบบนี้เลย อลังการกัน ก็แถวนี้น่าจะเป็นถิ่นของฝรั่งนะ ไม่ค่อยมีไม่มีคนไทยเลย นะ มีร้านขายยาเลย นะครับ นี่ ก็สร้างกันนะรองรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ยังไม่จบนะยังไม่จบไปอีก นี่ตลอดทางนะครับ อันนี้คือยามกลางคืนนะ เราก็ พามาขี่มอเตอร์ไซค์ เที่ยวดูนะฮะแบบนี้เลย นะถ้าเราจอดสักที่นึงก็ มีร้านข้าวแกงด้วย นะครับแล้วนี่ครับมายังไม่สุดอีกนะครับยังไม่สุด ไทยมาสาน มีพิซซ่าเก้าสิบเก้าบาทอ๋อมีเตาปูนเลยนะครับ จริงจังเลยพิซซ่าเตาปูนเลยทีเดียว นะเป็นบาร์แบบนี้เลยนะ รถตู้บริการนะครับ มีร้านแทททูใน อุทยานแห่งชาตินะครับ <laughs> นี่ นะครับเราก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสก แบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยลานลานลานเลยเลย นะครับเราเวลากางเต็นท์ของเรานะครับ อืม มืดเลย นะครับมืดเลยทีเดียวนะ นี่คือ ลานกาง tent เรายามค่ำคืนนะครับ นี่ครับเราอยู่ตรงนี้ อ่ะนี่เลยตรงนี้เลย ครับ ถึงแล้วนะคืนนี้เราก็นอนตรงนี้นะ เป็นลานกาง tent นะครับ
นี่โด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  อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวจนไป ไม่ว่าจะไกลไกลไกลหากว่าคุณมีใจก้าวเท้าไปด้วยกัน
พี่หมีพาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับเมื่อคืนนี้ก็จอดรถนอนตรงนี้ นะครับแล้วก็ได้เสียบไฟเสียบไฟอ่า จากร้านค้าสวัสดิการนะครับเป็นพัดลมเข้ามา อากาศก็ได้เย็นนะครับ เรามาดูกันครับอุทยานแห่งชาติเขาสกมีอะไรให้เราเที่ยวบ้างบอกได้เลยว่า เยอะมากนะ น้ำตกเนี่ยอลังการมากเลย นะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกกันดีกว่า เรามาเริ่มกันง่ายๆนะครับจากตรงลานกลาง tent ของเราเนี่ยนะครับก็เจอป้ายเลย ดึงดูดทีเดียวนะครับน้ำตกสิบเอ็ดชั้น หาพี่เจ้าหน้าที่นะครับในร้านค้าสวัสดิการนะ เขาบอกว่าไม่ไกลเดินง่ายอ่ะ จริงหรือไม่ จริงหรือเปล่า จะเดินไปดูกันครับสิบเอ็ดชั้นแน่ ขึ้นชื่อซะ ชั้นหนึ่งก็ถ้าห่างมากก็อาจจะจุกนะครับ เอาเป็นที่ที่หนึ่งแล้วกันนะที่มาเขาสกแล้วพี่หมีจะมาเดินนะ เราก็ no plan นะฮะ ไปกันเลย นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับตรงนี้เลย นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ สันยางร้อย มีบ้านพักด้วย อลังการ นะครับแล้วก็ นี่ โปรดระวังช้างป่าเอา เอาจริงดิ <laughs> นะครับ น้ำตกสิบเอ็ดชั้น อ่า เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเฉลิมพระเกียรติด้วย โอ้ไม้ไผ่นี่ทำเหมือนมากเลยอะ ทำเหมือนมาก เหมือนไหม โอ้แต่ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นท่อโอ้ ทำเหมือนได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไปดูกันนะฮะว่า มันไกลขนาดไหนประมาณเท่าไหร่ นี่ ก็แลดูไม่ได้ไกลนะ อืม โอเคเราไปลุยกันนะครับ
มีแต่ความสนุกสนานเต็มไปด้วยความชื่นบาน มาเธอมากับฉัน พี่หมีโดด ลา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 พี่หมีโดดลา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 พี่หมีโดดลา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 พี่หมีโดดลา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 
บันไดทางขึ้นนะครับก็ ก้าวใหญ่มาก เดินลำบากหน่อยครับ ไม่ได้ก้าวแคบๆปกตินะ เราออกเดินตามล่านะครับ กระโถนดอกไม้ กระโถนดอกพระฤาษีหรือกระโถนพระรามนะครับแล้วก็ หรือเรียกว่าดอกบัวผุด นะครับใน อุทยานแห่งชาติเขาสกครับเส้นทาง น้ำตกสิบเอ็ดชั้นซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าจะพบที่นี่เยอะที่สุดแล้วนะครับก็ เดินมานานมากแล้ว ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ ทางก็เป็นแบบนี้นะ เราจะไปสู้กันเรื่อยๆครับว่าจะเจอไหม เราจะเป็นผู้โชคดีนั้นหรือเปล่านะครับเรายังคงเดินเข้าต่อๆไปนะครับ ในขณะเดินก็ นะครับสายตาสอดส่องไปด้วยนะ เพราะว่าป้ายเขียนเอาไว้ ว่า ระวังช้างป่า อืม ครับ อะไรเอ่ย ลิง ข้างข้างข้างแว่นข้างแว่น เหมือนเรา เหมือนเรากำลังเจอ กับน้ำตกสิบเอ็ดชั้นแล้วนะครับ มีป้ายบอกให้ขึ้นไปหรือตรงไปนี่แหละ นะครับก็ ถือว่าทางไม่ยากครับ เป็นบันไดสลับกับเส้นทางธรรมชาติมาตลอดทางเลย สัญญางร้อย อ๋อเป็นสะพานหนีนี่เองนะ แต่ละสถานีฮะก็จะเดินมา พบกับสถานีต่างๆมากมายเลย นะครับ น้ำตกสิบชั้นเลี้ยวขวาอ๋อยังไปอีกนะ ตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ ที่เรียกว่าสัญญางร้อยนะ อ๋อ ทำไมสวยขนาดนี้ ขอบันทึกรูปไว้นะฮะ สวยมากเลยเจอกลางป่านี่หูธรรมชาตินี่ แล้วดูครับเขียวขจีเลย พยายามจะหานะครับ กระโถนพระรามนะครับดอกบัวผุดหรือ กระโถนพระนารายณ์นะแต่ว่าเจอเห็ดแชมเปญ สวยเลย <laughs> ลองดูช่วงป่าตรงนี้สิครับป่าที่พี่หมีเจออยู่นะดิบชื้นมากเลย นะครับเนี่ย เรากำลังตามหานะครับ ดอกบัวผุด กระโถนพระฤาษีกระโถนพระรามนะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ป่านะใหญ่มาก แต่เขาอยู่ที่ไหน เราเจอเห็ดแชมเปญแล้วหนึ่งดอก ก็หายากเหมือนกัน น่ารักด้วย เราจะหาเจอไหม เราจะไปอยู่ยังไงไปต่อยังไง น้ำตกสิบเอ็ดชั้นอยู่ที่ไหน ลุยกันครับ คนครับอันนี้พี่หมีเจอ นะครับอยู่ในสภาพแบบนี้ นะก็ ไม่รู้ว่า ต้นอยู่ไหนนะครับเพราะว่า มองไปข้างบนแล้วนะครับไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมี ลักษณะก็คือน่าจะ ถูกเด็ดมา ถูกสัตว์บางอย่างเลยเด็ดมานะครับน่าจะเป็นสองดอกนะ นี่ สองดอก มันยังพอทำให้เรามีความหวังครับว่า เราจะเจอ เราอาจจะเจอครับ น้ำใสมากครับ ใสมากๆเลย โอ้ ทำไมน้ำตกสิบเอ็ดชั้นถึงได้ลึกขนาดนี้ ลึกมากๆนะ โอ้ ไม่มีวี่แววเลยว่าจะเจอนะครับ ลูกออสที่นี่ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะ แต่ละตัวแม่งเบ้งเขาเลยฮะ แล้วก็ ปลาที่นี่ก็พอมีอยู่บ้างครับ มีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะเหมือนกับในวังปลานะ โอเค โอ้โหสวยอ่ะ สวยงามมากครับ นั่นแหละพี่หมีว่าเราถึง น้ำตกสิบเอ็ดชั้นแล้วครับข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้า ข้างหน้านั่นเองนู่น น่าจะถึงแล้วนะครับเล่นน้ำแช่น้ำไป <laughs> น้ำที่นี่ใสกิ๊กเลย น้ำขนที่นี่เติมมาจากน้ำตกนะครับใสมากนะก็โอเค ได้แก้กระหายกันไปนะครับทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไป นะเรามีเวลาอีกประมาณสี่ จนถึงสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวมันจะมืดมากเลย เราไม่มีไฟมาครับเรามาเดินกลางวัน ดังนั้นต้องขออภัยตรงนี้เลยนะครับว่าไปไม่ถึงจุดหมายจริงๆครับ ตลอดทางนะครับแล้วก็จะเจอกับ นะ การ ล้มต้นไผ่นะของช้างนะขัดกันไปขัดกันมา แบบนี้ดังนั้นน่ากลัวมากครับ เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว บ่ายสามแล้วครับ ตลอด เส้นทาง เราก็จะเจอกับเนี่ย ร่องรอยของช้าง ฮะ มากินใบไผ่ มาโค่นล้มไว้นะครับตลอดเลย โหดมากน่ากลัวเลย พิสูจน์แล้วนะครับว่า นะครับ เขาสก เส้นทางเดินน้ำตกสิบเอ็ดชั้นมีทากครับมี มีทากจริงๆครับกำลังดูดเลยนะครับ <laughs> อิ่มทีเดียว ป้ายนี่นะครับทำให้เราเดินอย่าง ระแวงระวัง โอเค จะถึงลานจอดรถแล้ว อ่ะ ถึงแล้วคน
อยากจะเชิญคุณมาท่องเที่ยวจนไป ไม่ว่าจะไกลไกลไกลหากว่าคุณมีใจ ก้าวเท้าไปด้วยกัน